คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ นี่เลย เห็นไหมครับ งวดนี้ ของที่สั่งจาก ค่าย L นะครับค่าย L Plaza นะฮะนี่ L Plaza นะครับ กล่องถูกเปิดออกแล้วแต่ว่าที่เปิดนี่เพราะว่าเจ้าหน้าที่ส่งของของบริษัทแฟลตเนี่ยบอกว่าเปิดดูเลยว่าข้างในเป็นอะไร นะฮะคือถ้ามันไม่ใช่อย่างที่สั่งก็จะได้คืนกันนะครับ นะฮะก็ ของเก็บเงินปลายทางนะฮะเจ้าหน้าที่เขาก็ดีเหมือนกันก็เลยแกะกันต่อหน้าเจ้าหน้าที่นะครับแกะออกมาแล้วปั๊บ ก็ปรากฏว่าเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ unpack ออกมาแล้วก็เป็นอย่างนี้นี่เลยนี่เลยนี่เลยนะฮะ unpack มาแล้วเป็นอย่างนี้เลยนะครับห่อมาอย่างดีนะครับ ห่อมาอย่างดีเลยนี่ห่อพลาสติก bubble มานะครับแล้วก็กล่องก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่คือ Infinix Note 11S นี่นะครับ นี่เลยนี่เลย นะสั่งเมื่อ 11.11 นะครับสั่งวันที่ 11 ตอนเที่ยงคืน 10 นาทีนะครับ แล้วก็ของมาถึงวันที่ 13 10 โมงเช้านะครับ ไวมากนะครับไวมากไวมาก ก็โอเคครับนี่ฮะ unpack ออกมาแล้วก็มีอย่างนี้นะครับ1ชิ้นนะครับวางไว้ก่อน แล้วก็มีของแถมมาด้วยนะครับเพราะเราซื้อในช่วงเปิดตัวนะฮะเปิดตัวเขาเปิดตัววันที่ 4 แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษวันที่ 4 ถึง 11 นะฮะ นี่ก็ได้ในราคา 5990 นะครับ 5990 พร้อมกับนาฬิกา Smart Watch Infinix Smart Watch Bracelet นะครับ นี่ครับ สวยงามครับสวยงามครับเป็นชุดครับก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็มีเป็น นะฮะเป็นพลาสติก bubble กันกระแทกมาอย่างดีเลยอันนี้ส่งมาสั่งซื้อมาโดยตรงจากบริษัท Infinix Thailand นะครับ จาก Infinix Thailand เลยซึ่งวางจำหน่าย Note 11S เนี่ยเอากล่องไว้ข้างนอกก่อนนะครับ เขาวางจำหน่ายในช่วงเปิดตัวเนี่ยกับค่าย L เท่านั้นนะครับ Lazada นะครับ นะฮะ ที่เดียวเท่านั้นนะครับที่อื่นไม่มี นะครับก็ นี่นะครับได้มาแล้วหลังจากที่เราเอา unpack มาแล้ว ข้างในนี้เป็น Smart Watch เดี๋ยวเราดูของแถมก่อนดีกว่า นี่ อ๋อของแถมไม่มีอะไรห่อไม่ต้องกรีดนะครับไม่ต้องกรีดก็แกะมาเลยไปดูสิครับว่า ของแถมเขาคืออะไร อึบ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  นี่ฮะ ของแถมคืออันนี้ครับปึ๊ด ข้างหลังก็เจอสายชาร์จนะครับสายชาร์จนี่ สายชาร์จเป็นอย่างนี้แล้วก็ อ๋อไม่ข้างหลังนี่คือข้างหน้าเขาถูกแล้ว ข้างในนี่เป็นคู่มือนะครับ เป็นคู่มือเราคงก็เอาไว้เก็บไว้ก่อนนะครับเอาไว้มันแกะไม่ออกจริงแล้วค่อยมานั่งไล่คู่มือ มานั่งคลำคู่มือนะฮะนี่เลย นี่คือ Smart Watch นี่อันนี้ก็เป็นสายนะครับ อันนี้เป็นตัว Smart Watch อยู่นี่ นี่กล่องแยกออกมานี่ครับตัว Smart Watch อยู่นี่เองนะครับ นี่สายอยู่นี่นะฮะ ชาร์จมาหรือยังเอ่ย โอเคครับเดี๋ยวค่อยดูครับ Smart Watch นะครับเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาคลำว่ามันมีแบตสำรองมีแบตมาเลยไหมหรือต้องรอชาร์จก่อนเอาเก็บไว้ก่อนนะครับเอา Smart Watch เก็บไว้ก่อนเท่าที่ นะฮะเป็น Smart Watch ตรงนะครับถูกต้องนะครับ ถูกต้องครับเป็น Smart Watch แน่นอนไม่ใช่อย่างอื่นนะฮะเก็บไว้นะครับ แล้วเรามา unbox ไอ้นี่กันดีกว่าครับ นี่ unbox ตัวนี้กันดีกว่านี่เลยไม่ใช่ unbox สิครับเขาใช่ไหมถูกแล้ว unbox นี่ฮะ ก็เขาจะต้องกรีด พลาสติกหุ้มใต้ล่างนี่นะครับ นี่เลย จาก unpack แล้วก็มา unbox นี่นะครับ นี่เลยนี่เลย กรีด3ด้านก็พอครับกรีด3ด้านก็โอเคแล้วปั๊บนี่แล้วก็เปิดนี่ออกไป นะฮะเปิดนี่ออกไปเสร็จปั๊บ พอเปิดนี่ออกไปเสร็จปั๊บนะฮะก็แกะขึ้นมา อันนี้คืออะไรเอ่ย ต้องคว่ำป่ะเนี่ย คว่ำไหมอ่ะ อ๋อต้องคว่ำนะครับต้องคว่ำแล้วเราก็ปึ๊บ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 ไหนคอยจะหลุดเฟรม นี่ครับปึ๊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 บ นี่ ปึ๊ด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 ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่ นะครับเห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วครับหมุนหน่อยหมุนหน่อย ให้ตัวหนังสือมันตรงหน่อยนี่นะครับ นี่เลย ชิ้นแรกเลยนี่นะครับนี่เลยสีเขียวสีเขียวนะครับ ก็ เปิด พลาสติกนี่ฮะเขามีพลาสติกหุ้มมาชั้นหนึ่งนะครับพลาสติกหุ้มมาชั้นหนึ่ง แล้วที่จริงเราก็ไถออกได้ไหมเนี่ย ไถออกก็ได้นี่เห็นไหมครับ เนี่ยไถออกได้ไหมอ่ะ ใช้วิธีไถออกได้ครับมันเป็นปลอกเฉยๆนี่แค่นี้เอง ไถออกมาก็มาเจอนี่แหละครับตัวจริงครับ แล้วก็จะมี แถบบาร์โค้ดนี่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะฮะ นี่เลย ทดลองเปิดเครื่องดู ทดลองเปิดเครื่องดูกดปุ่มค้างไว้ มาไหมมาแล้ว Infinix นี่นะครับมาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้ว นี่ มาแล้วมาแล้ว นะครับเปิดเครื่องแล้วนี่ ในช่วงรอเขาเปิดเครื่องนี้นะครับเรามาดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไร นี่นะครับเขาเปิดเครื่องแล้วปล่อยเขาแป๊บหนึ่ง ข้างในก็จะมีข้าวของครบไหมดูสิ ดูสิดูสิ เอา มีธนบัตรจำลองนะฮะ ธนบัตรจำลองเสร็จปั๊บมีเคสนะครับมีเคสมาให้นี่เคสนี้เดี๋ยวคงได้ใช้แน่นอนครับต้องใช้แน่นอนแล้วมีคู่มือ ข้างในก็จะเป็น หัวชาร์จครับ USB Type C นะครับ แล้วก็จะเป็นอะแดปเตอร์ นี่นะครับ Infinix Adapter มาให้นี่ครบชุดนะครับครบชุด ของครบนะครับของครบตามนี้ แต่ว่าฟิล์มเนี่ย ฟิล์มเนี่ยเขาติดมาให้แล้วนะแต่ว่าน่าจะไม่ใช่ฟิล์มกระจกน่าจะเป็นฟิล์มธรรมดา ก็โอเคครับนี่ อันนี้อยู่ในกล่องครบนะครับกล่องอยู่ในนี้นะครับ อันนี้เราก็ไปดูว่า เจ้าตัวเครื่องเมื่อเปิดมาแล้วเนี่ยมันจะให้ทำยังไงต่อไป ใช้งานได้ดีไหมอ่ะอ่านว่าอันนี้แยกออกไปนะครับ แยกออกไปก่อนเราเลื่อนมาดูตัวนี้เลยนี่อยากขออนุญาตขยับกล้องเข้ามาใกล้ๆนิดนึงนี่เห็นไหมครับ นี่เลย เสร็จแล้วก็เราก็มาดูกันนี่ครับ นี่เลยนะครับ select language นะครับเห็นไหมครับ เราก็เลื่อนไปเป็น ภาษาไทยอยู่ไหนเอ่ย ภาษาไทยโอ้ย น่าจะเป็นทุกภาษาทั่วโลกเลยนะครับเนี่ยภาษาไทย แล้วก็ถัดไป เห็นไหมครับ ภาษาไทยแล้วถัดไปใส่ซิมการ์ดเรายังไม่ได้ใส่นะครับเรายังไม่ได้ใส่ ข้ามไป เชื่อมต่อ Wi-Fi นี่นะครับเราก็ต่อ Wi-Fi ที่ว่าเราต่อ 5G นะครับ มีทั้ง 5G แล้วก็ 2.4 นะครับ นี่ใส่รหัสผ่าน เดี๋ยว จำไม่ได้รหัสผ่าน เดี๋ยวขออนุญาตใส่รหัสผ่านแป๊บนะครับใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ข้อกำหนดการใช้งาน นี่นะฮะเราก็กดถัดไปข้ามไปเรื่อยๆนะฮะข้ามไปเรื่อยๆเราต้องตกลงยอมรับตรงนี้ตกลงนะครับ มันต้องยอมรับอยู่แล้วไม่ยอมรับเขาก็มันก็ใช้งานไม่ได้ นะถ้าเขาบอกว่าไม่ยอมรับมันเป็นไปไม่ได้อันนี้เป็นมัดมือชกนะเนี่ย ไอ้ข้อกำหนดต่างๆพวกนี้ เหมือนมัดมือชกไม่ยอมรับก็ใช้งานไม่ได้ถ้าจะใช้งานก็ต้องยอมรับอย่างเดียวเพราะนั้นเขาเขียนอะไรมามันหนีไม่พ้นอะไรดิ้นไม่หลุดแล้วครับ อ่ะทีนี้ Infinix กำลังเตรียมนะครับเตรียมตัว นี่ คัดลอกแอปแล้วข้อมูลไม่มีนะครับไม่คัดลอก รอแป๊บเดียวแหมเขาบอกใจดีด้วย บอกเราด้วยว่ารอเราให้รอแป๊บเดียว นี่ฮะกำลังตรวจสอบข้อมูล โอ้แต่สภาพรูปลักษณ์เขานี่น่าใช้นะนี่น่าใช้มากเลย อ๋อตอนนี้เขาให้เราลงทะเบียน Google เดี๋ยวขออนุญาตลงทะเบียนแป๊บนึงนะครับ ช่วงนี้เห็นไหมครับมาดูว่านี่ครับสีเขียวเขาสีเขียวเขาก็โอเคนะโซนเขียวไม่น่าเกลียดนะครับเนี่ยโซนเขียวอ่อนๆค่อนข้างอ่อนๆหน่อยแล้วก็เวลาเราพลิกปั๊บมันจะมีเงาสะท้อนเป็นแนวนะฮะเป็นแนว นะบางครับบางน้ำหนักโอเคครับกำลังดีนะกำลังดีไม่หนักไปแล้วครับกำลังดีเนี่ยถือใช้งานมือเดียวก็โอเคอยู่นะครับเนี่ยเหมาะนะครับ เนี่ยก็ถือว่าจอใหญ่ใหญ่ยาวนะฮะใหญ่ยาว นะฮะเนี่ยข้ามไปก่อนก็ได้ครับเอา ข้าม Google ไป นี่นะครับ เนี่ย มีอะไรแล้วนะครับ ต้องยอมรับไม่ยอมรับก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย ข้ามไปก่อนก็ได้ลงชื่อเข้าใช้อะไรเนี่ย เนี่ยนะครับ ข้ามไปก่อนเลยทุกอย่างข้ามหมด ข้ามหมดนะครับ เนี่ยข้ามหมด รูปแบบถัดไป แบบนี้เอาโอเคถัดไปอ้าวน่าจะเสร็จแล้วนะครับ อะไรที่ให้ลงทะเบียนอะไรแล้วเราก็ข้ามไปก่อนได้ นะฮะ นะครับจอเขาจะยาวเนี่ยถ้าวางแนวนอนนี่โอ้โหเกือบจะเป็นแท็บเล็ตเลยเนี่ย ถ้ามีความสูงขึ้นไปอีกสัก1นิ้วนี่แท็บเล็ต7นิ้วยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ โอ้ 6.95 แจ๋วมากเลยนะครับ ข้ามเลยนะครับนี่เขาบอกว่าให้เราเลือกรูปแบบอะไรเนี่ย ข้ามไปเลยข้ามไปเลยนะครับข้ามไปก็เสร็จแล้วเนี่ยแค่นี้เองครับเข้ามาใช้ได้เรา ข้ามไปหมดเลยเกี่ยวกับเรื่องการลงทะเบียนอะไรต่ออะไรทั้งหลายแหล่เรายังไม่ลงเราข้ามไปเพื่อจะมาดูหน้าจอนะครับโหทัชลื่นครับ ไวมากเลย120 เฮิร์ตซ์โอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋ว ฮะ นี่ครับเยี่ยมมากเยี่ยมมาก เนี่ยฮะ สุดยอดเลยนะครับก็โอเคเป็นอันว่า เครื่อง Infinix ของเราเนี่ยนะครับ ได้รับแล้วด้วยเวลาที่รวดเร็วนะฮะสั่ง 11 ได้รับ 13 เช้า นะฮะเร็วมากนะครับ แล้วก็ สินค้าเขา สวยงาม ครับสวยงามนะครับ สวยงามน่าใช้นะครับ สวยงามน่าใช้ CPU Helio G96 นะครับ เป็น เรียกอะไรนะ เป็น CPU คู่อยู่ข้างในนะฮะ A76 2 ตัวคู่ ก็โอเคครับ ก็สำหรับคลิป Unpack Unbox Infinix Note 11s เครื่องแรกของเรา นะฮะก็คงประมาณนี้นะครับ คงประมาณนี้ ก็ถ้าจะมีอะไรที่มัน การใช้งานผลเป็นยังไง ก็ต้องลองใช้กันสักระยะหนึ่งนะครับสำหรับช่วงแรกในการ unbox ก็โอเคครับ สินค้าดีครับ ถูกต้องครับ ตรงปกแล้วก็รวดเร็วว่องไวนะฮะทั้งการส่งแล้วก็การทัชลื่นไวมากเลยครับ นี่ฮะ นี่ฮะไวมากเลยนะครับ โอ้โหใช้ได้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาร่วมกันเป็นสักขีพยานในการ unbox Infinix Note 11s ของเราในวันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ